นายกวอลเลย์เผยประธานลูกยางโลกชมไทยจัดศึก VNL Final ได้ยอดเยี่ยม แย้มเตรียมรับหน้าเสือเจ้าภาพชิงแชมป์โลก นายสมพรใช้บางยางนายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยเผย ประธานสหพันธ์วอลเลย์บอลโลกชื่นชมการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2024 รอบชิงชนะเลิศ เป็นไปตามมาตรฐานสากล รวมไปถึงแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยที่เข้าชม และให้กำลังใจทีมที่เข้าแข่งขันทุกทีม ทุกวัน แม้ว่าทีมไทยจะไม่ได้แข่งขันด้วยแต่ก็ยังมาเชียร์ทีมอื่นๆ ทั้งนี้นายกสมาคมวอลเลย์ยังได้พูดถึงการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลก ว่าประธานสหพันธ์วอลเลย์บอลโลกจะให้ไทยเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันชิงแชมป์โลกในปีหน้าเพราะเห็นศักยภาพความพร้อม รวมทั้งความสนใจของแฟนวอลเลย์บอลชาวไทย ที่มีเป็นจำนวนมากจากการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกครั้งนี้ ซึ่งสมาคมจะได้หารือกับการกีฬาแห่งประเทศไทย เพื่อเสนอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเสนอรัฐบาลพิจารณาต่อไป สรุปการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกจากผู้คุมการแข่งขันและดร.อารีกาซาประธานสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ FIVB ที่มาชมการแข่งขันในครั้งนี้และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ชื่นชมประเทศไทย 2 เรื่อง อย่างแรกคือการจัดการแข่งขันเป็นไปตามมาตรฐานสากลและเป็นไปอย่างเรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นสนามแข่งขัน บุคลากรด้านต่างๆทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปด้วยดี อีกส่วนคือผู้ชมการแข่งขันไม่คิดว่าหลังจากที่ไทยตกรอบแล้ววันอื่นๆจะมีคนมาเข้าชมเต็มสนามเหมือนกับทีมไทยแข่งขันระวมไปถึงวัฒนธรรมการเชียร์ของไทยที่ให้กำลังใจนักกีฬาทุกทีมไม่มีการโห่หรือรบกวนนักกีฬาเวลาเสิร์ฟก็เงียบเวลาสนุกก็สนุกกันเต็มที่หาไม่ได้ในโลกนี่เป็นสิ่งที่ไทยได้รับคำชมทั้งนี้ก็อยากจะจัดวอลเลย์บอลระดับโลก โดยในครั้งนี้เราก็พยายามจะสอดแทรกซอฟต์พาวเวอร์เช่นมอบของที่ระลึกให้กับนักกีฬาเป็นตุ๊กตาช้างทำจากผ้าขาวม้าเป็นที่ชื่นชอบของนักกีฬาและเจ้าหน้าที่ทีมทุกทีมหลายทีมมาขอเพิ่ม ส่วนนักกีฬาเราก็อยากจะให้ผ้าไทยได้รับการเผยแพร่จึงใช้มาทำชุดเชิญเหรียญให้นักกีฬาของไทยจำนวน 8 คนซึ่งผ้าที่ใช้ก็เป็นผ้าจาก4ภาคออกแบบตามสไตล์ของแต่ละภาคสิ่งเหล่านี้สมาคมได้หารือกับสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติขอโอกาสตรงนี้ใช้วัฒนธรรมของไทยการแสดงในสนามการแสดงชื่นชมยินดีด้วยกลองยาวขอให้เราได้แสดงสิ่งเหล่านี้เราได้รับความร่วมมือด้วยดีในระดับหนึ่งต้องขอบคุณแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยที่ได้ให้กำลังใจนักกีฬาที่มาร่วมการแข่งขันทุกทีมชื่นชมตั้งแต่วันแรกที่ถึงไทยมีแฟนวอลเลย์บอลไปต้อนรับที่สนามบินรวมไปถึงที่ต่างๆซึ่งเป็นภาพที่ประทับใจต้องขอบคุณแฟนวอลเลย์บอลที่มาชมที่สนามหรือชมการถ่ายทอดสดความสำเร็จครั้งนี้ก็เป็นของคนไทยที่เป็นเจ้าภาพ ต้องขอบคุณนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาการกีฬาแห่งประเทศไทยกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติรวมไปถึงผู้สนับสนุนทั้งทางภาครัฐและเอกชนที่มีส่วนร่วมในการจัดการแข่งขันครั้งนี้ จากการที่เราให้บริษัทประเมินมูลค่าในการลงทุนซึ่งผลออกมาก็คุ้มค่าไม่ว่าจะเป็นมูลค่าทางเศรษฐกิจด้านการจ้างงานด้านการท่องเที่ยวเป็นตัวเงินกว่า 1,200 ล้านบาท จากการลงทุนประมาณ 100 ล้านบาทเป็นตัวเงินที่หน่วยงานต่างๆได้สนับสนุนให้กับสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลในการจัดการแข่งขันนอกจากนี้เรายังได้ภาพลักษณ์ที่ดีของประเทศไทยในสายตาชาวโลกซึ่งได้รับคำชื่นชมจากทุกฝ่าย ในส่วนของการติดตามชมการถ่ายทอดทางช่อง 7 ปรากฏว่ามีเรตติ้งที่สูงมากสูงกว่า 6.9 มีผู้ชมมากกว่า 3 ล้านคนส่วนแมตช์อื่นๆที่ไทยไม่ได้แข่งผู้ชมไม่ต่ำกว่าล้านทุกแมตช์เป็นตัวบ่งบอกถึงความสนใจกีฬาวอลเลย์บอลของแฟนชาวไทยขอบคุณแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยที่ติดตามชมให้กำลังใจให้คำแนะนำข้อคิดเห็นรวมไปถึงขอบคุณสื่อมวลชนและต้องขอโทษบางท่านที่ไม่สามารถเข้าไปทำข่าวได้เนื่องจากข้อจำกัดของ FIVB ในครั้งต่อไปจะพยายามทำความเข้าใจกับ FIVB ในการขอโควต้าสื่อมวลชนให้มากขึ้น ผลพวงจากความสำเร็จในครั้งนี้สหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติก็หวังให้เราเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกในปีหน้าทางสมาคมจะพยายามประสานไปยังการกีฬาแห่งประเทศไทยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเพื่อเชื่อมไปถึงรัฐบาลเพราะการจัดการแข่งขันเราต้องใช้งบประมาณเป็นจำนวนมากต้องพึ่งพางบประมาณจากรัฐบาลเป็นหลักเราจะได้หารือประเมินผลได้ผลเสียรวมกับการกีฬาแห่งประเทศไทยเพื่อเสนอไปยังรัฐบาลเพื่อพิจารณาว่าเราควรจะรับเป็นเจ้าภาพหรือไม่ซึ่งตอนนี้อยู่ในส่วนของการประสานงานและจัดทำรายละเอียด